อานุภาพของใจ ใจข้าสำหรับข้าคืออาณาจักร ความหรรษาที่ข้าพบอยู่ในนั้นเหนือกว่าพรใดทั้งปวงที่โลกมอบให้หรือเพิ่มทวีด้วยความเมตตา แม้สิ่งที่ข้าอยากได้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มี แต่ในใจข้าขอยับยั้งมิให้ปรารถนาไร้ชุดหรูหราราวเจ้าชาย ไร้สมบัติพัสถาน ไร้กำลังที่จะสู้เพื่อชัยชนะ ไร้เล่ห์เพทุบายที่จะบรรเทาความเจ็บปวด ไร้รูปร่างที่จะเป็นอาหารตา ไม่มีสิ่งใดที่กล่าวมาที่ข้าจะยอมตกเป็นทาส เพราะใจข้าจัดการทุกอย่าง ข้าเห็นผู้คนมากมายเป็นทุกข์ พวกเร่งรีบ ปีนป่าย สุดท้ายร่วงหล่น ข้าเห็นผู้ที่อยู่สูงกว่า คราวเคาะคุกคาม ทุกผู้ทุกคน พวกเขาตรากตรำและยังคงหวาดกลัว ความกังวลเช่นนี้ ใจข้ามิอาจรับไหว ดินแดนที่ข้าอยู่ คือที่ของข้า ข้าไม่แสวงหามากไปกว่าชีวิตพอเพียง ข้าอดฝืนทน ไร้ท่าทางเย่อหยิ่ง ดูสิ สิ่งที่ข้าขาด ใจข้ามอบให้ได้ พระเจ้า ข้ามีชัยเยี่ยงราชา เป็นปลื้มกับสิ่งที่ใจข้านำพา บางคนมีมากเกินแต่ยังโหยหา ข้ามีเพียงน้อย และไม่คิดแสวงหา พวกเขาล้วนขาด แม้มั่งมีมากมาย ข้าร่ำรวยกับทรัพย์น้อยนิด พวกเขาจน ข้ารวย พวกเขาขอ ข้าให้ พวกเขาขาด ข้าละ พวกเขาอิดโรย ข้ายังอยู่ ข้าไม่เยาะที่ผู้อื่นสูญเสีย ข้าไม่อิจฉาที่ผู้อื่นได้ ไม่มีคลื่นถ้อยคำใดที่ใจข้าหวั่นไหว เอกภาพของข้ายังคงอยู่ ศัตรูหน้าไหนไม่หวั่น สอพอผูกมิตรก็หาไม่ ข้าไม่ชิงชังชีวิต ไม่กลัวจุดจบ บางคนวัดความพอใจจากตัณหา วัดปัญญาจากคลื่นความปรารถนา สมบัติเป็นเพียงความเชื่อถือเดียวของพวกเขา งานฝีมือที่พวกเขาสะสม แต่ความปรีดาที่ข้าพบ คือการคงจิตให้สงบ ความมั่งคั่งของข้าคือสุขภาพและใจอิสระ สติของข้าทำให้ข้าไม่เลือกที่จะแก้ต่าง ไม่แสวงหาด้วยสินบน เพื่อเอาอกเอาใจ ด้วยการหลอกลวงที่เพราะความขุ่นเคือง ดังนั้นข้าจึงอยู่ ฉะนั้นข้าจะตาย เฉกเช่นทุกคนล้วนเป็นเช่นข้า เซอร์ เอ็ดเวิร์ด ไดเออร์ หนึ่งห้าสี่สาม ถึง หนึ่งหกศูนย์เจ็ด กวีชาวอังกฤษในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง เซอร์เอ็ดเวิร์ดไดเออร์ เป็นที่รู้จักกันดี เพราะคำขึ้นต้นบทกวีของเขา ใจข้าสำหรับข้าคืออาณาจักร เซอร์เอ็ดเวิร์ดไดเออร์ กวีและข้าราชบริพารในศตวรรษที่ สิบหก ที่โด่งดังมากที่สุดในยุคนั้น แต่ทว่าบทกวีของเขากลับเหลืออยู่เพียงไม่กี่ชิ้น บทกวีนี้ ผลงานที่ดังที่สุดที่ยังเหลืออยู่ สมบัติเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีที่ผมขอมอบให้คุณ บทนี้ว่าด้วยศักยภาพของใจคน เป็นบทหนึ่งที่ผมโปรดปรานเป็นพิเศษ ท่วงทำนองของมันอ่อนหวานอ่านง่าย และดูจะพูดกับผมโดยตรง ผมยืนยันกับคุณได้เลยว่าที่ผมรักบทกวีนี้เป็นพิเศษไม่ได้เป็นเพราะผมกับผู้แต่งนามสกุลเดียวกัน ผมได้รับบทกวีบทนี้จากผู้คนมากมายทั่วโลกที่ส่งมาถามผมว่าผมเป็นอะไรกับเอ็ดเวิร์ดไดเออร์ ไม่ว่าหนังสือของผมดูจะเข้าคู่กับ หัวข้อของบทกวีนี้ ใจข้าสำหรับข้าคืออาณาจักร แต่ผมไม่เชื่อว่าท่านเซอร์เอ็ดเวิร์ดไดเออร์กับผมมีความเกี่ยวโยงกันทางสายเลือดแต่อย่างใด จะอย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่ผมอ่านบทกวีนี้ ผมจะนั่งเอนหลังพลางสงสัยและพยายามใคร่ครวญถึงอาณาจักรแห่งนี้ นั่นคือใจของผมเอง กวีบทนี้บรรยายถึงความสบายที่ได้หลุดพ้นจากทุกสิ่ง รวมถึงร่างกายของคุณด้วย เข้าไปอยู่ในอาณาจักรของใจที่สงบนิ่ง คุณเคยใคร่ครวญบ้างไหมว่า ส่วนที่วิเศษที่สุดของคุณ ใจที่แท้จริงของคุณคืออะไรกันแน่ คุณไม่สามารถมองเห็นมัน ไม่สามารถสัมผัสมัน มันไร้รูปลักษณ์ ไร้ขอบเขต ไร้ตำแหน่งในกาลหรืออวกาศ แต่มันอยู่กับคุณเสมอ คอยชี้แนะคุณ คอยนำทางทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณตลอดเวลา นี่คืออาณาจักรของคุณ และมีและมีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะใช้มันภายใต้สถานการณ์หนึ่ง หรือทุกสถานการณ์สร้างดินแดนหรรษาเพื่อตัวคุณเอง ใจคือตัวแทนอิสรภาพทั้งหมดของคุณ จุดที่คนอื่นไม่อาจรุกรานได้ เป็นที่หลบภัยของคุณในยามที่ทุกสิ่งรอบตัวกำลังวุ่นวาย มันคือใจที่ล่องลอยและล่องหน ผมขอเชิญให้คุณมาสัมผัสกับพลานุภาพของมัน ที่จะทึ่งและประทับใจกับความยิ่งใหญ่ต่ออำนาจมหาศาลของมัน ถ้าคุณโหยหาสิ่งที่อาจทำให้คุณตกอยู่ในอันตราย จงจำคำในกวีบทนี้ แต่ในใจข้าคอยยับยั้งมิให้ปรารถนา ไดเออร์กำลังพูดถึงความสามารถที่จะเลือก จงเข้าใจว่าคุณครอบครองอำนาจในการเลือกคุณจะโทษปัจจัยภายนอกว่าทำให้คุณอยากได้อยากมีหรือเสพติดสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ได้ ก้าวเข้าไปในอาณาจักรภายในที่ใจของคุณสามารถเลือกได้ที่มีอำนาจเหนือความอยากได้อยากมีเมื่อคุณหลงอยู่ในวังวนที่อยากเป็นผู้ชนะไม่ว่าจะสูญเสียอะไรก็ช่างคุณจะโทษสังคมที่กดดันคุณก็ได้หรือไม่ก็เข้าไปในอาณาจักรภายในที่ทรงอานุภาพและขอให้ใจของคุณรับใช้ทุกเรื่องมากกว่าจะรับใช้อัตตาที่เห็นแก่ตัวเองเป็นสำคัญความอยากได้เกินความจำเป็นความต้องการที่จะไล่ล่าความสำเร็จไม่ว่าจะต้องสูญเสียอะไรความต้องการที่จะถามหาคำอนุญาตจากผู้อื่นตลอดเวลาพวกมันไม่ได้ถูกยัดเยียดให้เราแต่เป็นวิธีที่เราเลือกใช้ความลี้ลับในตัวเราที่มองไม่เห็นหรือใจของเราอย่างไรต่างหากเอ็ดเวิร์ด ไดเออร์กำลังบอกเราว่ามีคนมากมายรอบตัวเราที่มีมากเกินพอดีอยู่แล้วแต่ก็ยังโลภมากพวกเขาล้วนขาดแม้มั่งมี มีมากมายค่าร่ำรวยกับทรัพย์น้อยนิดเขามองผู้อื่นดิ้นรนไม่เคยพอและคอยแสวงหามากขึ้นอย่างที่ไม่มีใครจะเข้าใจได้พวกเขาขาดข้าละพวกเขาอิดโรยข้ายังอยู่อย่างที่กวีนี้ชี้แนะมันมีทางเลือกที่จะถูกกลืนไปกับความโลภและความอยากได้อยากมีเลือกที่จะตรากตรำและตกเป็นเหยื่อของคราวเคราะห์เลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับความกลัวหรือเลือกที่จะตัดสินว่าความกังวลเช่นนี้ใจข้ามิอาจรับไหวจงรู้ว่าใจของคุณเป็นตัวตัดสินใจเลือกหาใช่สิ่งอื่นใดไม่ความสุขและความสำเร็จที่ไม่รู้จบพร้อมรอคุณอยู่ดังที่ผู้ประพันธ์ประกาศในกวีบทนี้ว่าดินแดนที่ข้าอยู่คือที่ของข้าข้าไม่แสวงหามากไปกว่าชีวิตพอเพียงใจของคุณนั้นเต็มใจและสามารถมอบความสงบและสันติสุขแก่คุณได้ตลอดชีวิตด้วยการตัดสินใจเปลี่ยนความคิดของคุณ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ด้วยการพึ่งพาอาณาจักรภายในคุณสร้างชีวิตของการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้ขาดแคลนในใจของคุณคุณมีอิสระที่จะอยู่อย่างสันติสุขเสมอความกลัวทุกรูปแบบที่คุณพบไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากวิธีที่คุณเลือกใช้ความคิดเมื่อคุณเก็บกวาดอาณาจักรภายในของคุณให้ปลอดเศษเดนจากความเคยชินตลอดชีวิตแม้แต่ความกลัวตายคุณยังสามารถกำจัดทิ้งไปได้นี่คือความสง่างามอย่างที่เซอร์เอ็ดเวิร์ดไดเออร์กล่าวไว้ว่า ข้าไม่ชิงชังชีวิต ไม่กลัวจุดจบ อาณาจักรของคุณก็คือวิธีที่คุณใช้ใจของคุณเวลาเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ คุณคือราชา คุณคือผู้ปกครองสูงสุด ไม่มีใครทำให้คุณกลัดกลุ้มได้ โดยที่จิตดังราชาของคุณไม่ยอม ไม่มีใครทำให้คุณเจ็บปวดได้โดยปราศจากคำบัญชาของคุณ กวีบทนี้บอกให้คุณเลิกวัดความพอใจด้วยสิ่งที่ทุนปรารถนา อยากคว้ามาครอง เลิกอยากเอาชนะ และพิสูจน์ตัวเองอย่างไม่รู้จบ เลิกวัดความสำเร็จจากกิจกรรมทางโลกทั้งหลาย และหันกลับมาข้างในมายังจุดที่มีแต่สันติสุขและความสงบอยู่ในห้วงคิดคำหนึ่ง มีแต่คุณเท่านั้นที่เป็นอย่างที่ไดเออร์สรุปในบทกวีอันลือชื่อของเขา ความมั่งคั่งของข้าคือสุขภาพและใจอิสระ สิ่งสุดท้ายที่อยากให้พิจารณากับอาณาจักรภายในของคุณก็คือใจของคุณรับผิดชอบสุขภาพของคุณเช่นเดียวกับความสุขสงบของคุณ เปลี่ยนจิตใจที่มีต่อการรักษาโรค แล้วคุณจะเปลี่ยนปฏิกิริยาที่ร่างกายมีต่อโรคภัยไข้เจ็บในอาณาจักรภายในด้วยใจที่สงบนิ่งที่ปลอดความอยากเอาชนะ อยากได้ อยากมี ตรากตรำ และโหยหา คุณสร้างโมเลกุลต่างๆของสุขภาพ คุณลดความดันเลือด กำจัดแนวโน้มที่จะเป็นแผลผุพอง สร้างภูมิต้านทานให้แกร่งขึ้น ลดความไวต่อโรคระบาดทุกชนิด และมันล้วนแต่อยู่ในอาณาจักรแห่งใจของคุณทั้งสิ้น น้อมรับคำสอนจากภูมิปัญญาในบทกวีนี้ที่อธิบายว่าใจของคุณก็คืออาณาจักรที่มีตัวตนล่องหนของคุณ คุณปกครองอยู่ภายในบทนำกวีที่งดงามบทนี้ มาปรับใช้ในชีวิตของคุณโดยทำตามคำแนะนำดังนี้ ฝึกควบคุมจิตใจให้กำจัดพฤติกรรมบ่อนทำลายตัวเองทั้งหลายให้หมดไป ถามตนเองว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะปล่อยให้ตัวเองกลุ้มแทนที่จะใช้ชีวิตของคุณสร้างความสงบและสันติสุขจับตาดูตัวเองท่ามกลางความหดหู่หรือความโกรธเกรี้ยวและพยายามหาวิธีคิดใหม่หาเวลาที่จะรู้สึกทึ่งกับจิตใจของคุณกับสิ่งที่มันสร้างสรรค์ได้เพื่อคุณใคร่ครวญถึงอาณาจักรภายในของคุณและปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความคิดต่างๆเข้ามาในสถานที่สุขสงบและศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่อาจก่อให้เกิดมลพิษได้เตือนตัวเองบ่อยๆว่าไม่มีใครหรือปัจจัยภายนอกใดที่จะทำให้คุณไร้สุขได้ถ้าคุณไม่ยอมจำไว้ว่าคุณคือบทสรุปทั้งหมดของทางเลือกที่คุณคิด เลือกเอง ทำไมเลือกที่จะใช้ใจของคุณเป็นแค่เล้าหมูเล็กๆ ในขณะที่มันสามารถเป็นอาณาจักรได้ คุณมีโอกาสได้รู้เหมือนที่ท่านเซอร์เอ็ดเวิร์ดไดเออร์รู้ว่าใจข้าสำหรับข้าคืออาณาจักร จำบทสรุปของเขาที่ว่า ดังนั้นข้าจึงอยู่ ฉะนั้นข้าจะตายเฉกเช่นทุกคนล้วนเป็นเช่นข้า และจำไว้ว่าคุณคือราชาปกครองดินแดนที่อยู่ภายในตัวคุณ